มาพี่น้องมื้อนี้ ต้มซุปหางงัวครับมื้อนี้ แจ่วขมๆ ปลาไปแซ่บๆนำกันครับ
สวัสดีค่ะกระแตน้อยค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวกำครับ
มื้อนี้กระแตน้อยได้ต้มซุปหางวัวพี่น้อง ที่แรกว่าสิให้บ่าวกำมากินผู้เดียวพี่น้อง <laughs> เอากินจักเล็กจักน้อยก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะพอได้นั่งเป็นหมู่เพิ่นนี่ มี แจ่วขมๆมาจ้ำนำ
ผม
แล้วก็มีผักกาด มากินกับ เมนูอันนี้ผักก็สิบ่หลายปานใดแล้วก็มีบักแตงนำพี่น้อง เอามาแซ่บๆนำกันค่ะ
เปิดที่ของ
อืมนั่งมีลมพัดอืม
ลมพัดเย็นดีเด้อครับมื้อนี้ก็สิมีเสียงลมจักเล็กจักน้อยนะครับมื้อนี้
แสงบ่
บ่จักน้อยก็หลายเติบอยู่นะครับ <laughs> ลม นี่
เร็ว อ้าวข้าวยังอุ่นๆอยู่
อืม ข้าวนึ่งแล้วใหม่ๆเนาะ โอ้น้ำนัวแน่นอนขนาด
ฝีมือเจ้าของบ่ <laughs>
<laughs>
ตักออกมาไว้ก่อน อืม ต้มแบบเปื่อยๆ
นะครับโอ้ย หางใหญ่ดีเนาะ
อืม
อืมลม
เสียงลมจะแห้งกว่า อืม
นี่ไง
แซ่บ
ต้มเดี๋ยวเปื่อยดีขนาดเนาะ
เปื่อยๆ
โอ้ตอนไหนนะ
จ้ำจักหน่อย อืม เดี๋ยวส่อง
อืม แดดออกแล้วบ่ มันหันก็จังครึ้มดี
เบิ่งพู้นน่ะ หางใหญ่ใหญ่ อะ ให้เจ้าหางใหญ่ใหญ่
อืม <laughs>
อืม แซ่บ เปื่อยดี
นี่ตัวมันแซ่บอืม ดีดดีดนั่น
โอ้ย อืม อืม ติด ดีด
ยำปุดๆดีขนาด
แบบนุ่มละลายในปาก <laughs> พี่น้องมาถามอยู่เลยว่าปุดๆหมายความ มันหยำพลอย หยำง่ายแม่นบ่
นั่น
<laughs> อืม มือบายหนังแล้ว มาจับอันนี้มันจะเป็นเหนียวๆ นี่ตัวนี้ยำง่ายๆเนี่ย
อ๋อ มื้อนี้แต่น้อยเอาใจกันนะครับ <laughs> เอาแต่ตอนใหญ่ๆมาให้
ตอนใหญ่ๆยกให้พี่น้อง <laughs> อืม
อืม เอาพริกออกก่อนด้วยพู้น นี่ครับ ใส่กับน้ำจิ้ม
จักจะยำ ยำง่ายบ่ง่าย
ง่าย
ละลายในปาก <laughs> อืม คือติดมือ
ว่าผมต้มโดนเติบเลยนะครับ เมนูนี่ผมก็บ่ได้เคยทำเฮ็ดจักเทื่อดอกครับมาลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ลองมันก็แซ่บอยู่ครับ
เพิ่นเอามาจากการเฮ็ดเอง แบบ มาเผา
เทื่อเผาแล้วเอาไปขูด <laughs> เทื่อสิได้มาต้มโดนเติบอยู่
อันนี้บ่หาตอนใหญ่ดอก เอาตอนน้อยพี่น้อง
โอ้ยตัวนี้ นี่ เปื่อยดีแท้ครับผม ระวังเด้อ <laughs> ระวังเด้อ
ดีตา
โอ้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  ไปข้างนอกก่อนนะครับเนาะ โอ้ย จักเปื่อยบ่เปื่อยแล้วครับผม
เอ้า บ่เอาอัน นั้นก็วางนี่ก็ได้
มาอ๋อ เหนียวเนาะ
เหนียว เหนียวหนัง
หนังเหนียวดีขนาด
เหนียวคือมันเหนียวติดมือพี่น้องบ่แม่น <laughs> บ่แม่นว่าหนังมันเหนียวอะนะ
เบิ่งเหนียวๆนี่
มันก็สิ อืม
อืมครับ โอ้ นี่ขอโทษขออภัยหลายนะครับมื้อนี้เนาะลม
ลมแรง
ลมมันหยัง
อ๋อ อย่าบอกนะว่าสิเบิดนี่
หือ
สองหางบักใหญ่
อืม
อืม ซดน้ำ
สายหิวมันสิเบิดอยู่
อือ <laughs> แจ่วเริ่มขุ่นแล้ว ใส่ข้าวคั่ว
โอ้แจ่วขมเนี่ยได้ใจขนาดอ่ะเจ้าตอนหน่อยตัวนี้ก่อน
อืม
ตอนไหนใหญ่เดี๋ยวหน่อยเอา
เอาเลยเจ้า
<laughs> อ่ะ
<laughs> พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วบ่
พอแล้ว อืม แซ่บมันเลย
มันอยู่
แหน่ มือสองข้างก็มันเลย หมักแตงหวานหวาน
บ่เอาก็เอาแล้ว
เอาเลย เอาเลย อืม
อืม
อืม อืม
อือ
เป็นไง
โอ้กลมเออ
น้ำต้มแซ่บ อืม แจ่วขมขมเอาลงซด
อืม เทิงสดเทิงจ้ำแล้วมาตาย
อืม
มันนี่พัดลมวะ
อืม ลมมันแรงมาเป็นเทื่อ
ให้มันบางบาดอืมครับ
ปิดเด้อ ต้มตั้งว่าสองหางเนาะ <laughs>
เออ ต้มซุป <coughs> ต้มซุปหางงัวมื้อนี้โอ้แซ่บครับฝีมือเจ้าของครับมื้อนี้แต่เป็นพ่อครัวตอน ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ มันก็โดนเติบบ่ครับเทื่อสิเผาเทื่อสิต้มเนาะครับเนาะ
มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบก็กดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กระแตน้อยแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ